ลูกลานา มีคนตามมาติดๆเลยใช่ไหมใช่ไหมเออ ไปอยู่ที่ไหนกันมาล่ะเมื่อกี้เนี้ย ลูกลิงก็หายไปพักหนึ่งไปตามหาน้องใช่ไหมอ่ะสวัสดีจ้าลูกลิงจากแม่พวงจ้าลูกลิงพี่ลิงพี่ลิงจากลูกลานานะคะ สวัสดีค่ะคุณลิงยิ่งขจร จากลูกครัวไทยจ้าไม่รู้ว่าแม่อ่านถึงตรงไหนก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าคอมเมนต์มันไม่ได้วิ่งนะแม่ stop เอาไว้แล้วแม่ใช้รูดเอาอะ แม่พวงแก้วจากลูกลิงนะคะ ครัวไทยดีครับจากลูกลิงยิ่งขจรจ้าแสดงไม่เป็นขาจากลูกลานาเนาะเอ่อยิ่งขจรจากคุณเสน่ห์นะคะ ลูกลิงก็หัวใจสีสีน้ำเงินมานะจ๊ะขอบคุณค่ะกินให้หมดนะแม่พวงตับไตไส้พุงเออ นั่นแหละประมาณนั้นเลยใช่ไหมลูกเดอะเกียร์ที่แม่พูดเนี่ยเออ เขาก็จะมีห้างแล้วเขาก็จะไปส่องสัตว์กันอะไรอย่างเงี้ยเออ หนียาทวด หนีบ่าวดาวมาอ๋อไปบ้านบ่าวดาวมาใช่ไหมเออก็สงสารน้องอยู่แหละบ่าวดาวเนาะแม่ก็ไม่ได้เข้าไปเลย เออคนเยอะไหมอ่ะมีคนเยอะไหม <coughs> ประเดี๋ยวเหอะลูกเดอะเกียร์ กินได้หมดแหละหนาหนามทุเรียนยังจะกินได้ไหมนะเนี่ย เออแม่ยิ่งหิว <laughs> คุณเดอูจากลูกลานานะคะจะพยายามรีบอ่านนะพวงระยาจากคุณเสน่ห์จ้า สวัสดีครับเดอะเกียร์สวัสดีครับเสน่ห์สวัสดีครับลานาสวัสดีครับยิ่งขจรสวัสดีครับเดอะอูสวัสดีครับบ่าวโต สวัสดีครับจากคุณปณิพาเอ่อปฏิพานบัวทองนะจ๊ะ สวัสดีคุณลานาจ้างามมากสาวคนนี้สวยมากและยังเด็กด้วยยังอ้อๆเลยกำลังเออกระดูกอ่อนเนาะกำลังเคี้ยวกับกรอบกรุบๆเลยแหละเออทุกคนแม่กระซิบนะ <laughs> จะมีใครได้เคี้ยวบ้างเนาะปฏิภาณดีครับจากลูกลิงยิ่งขจรปฏิภาณจากคุณเสน่ห์จ๋า เบาโต จากลูกลานาจ๋า ลานาดีครับจากลูกลิงนะคะปฏิภาณสวัสดีค่ะจากลูกลานาจ๋าสวัสดีคุณปฏิภาณจากคุณเดอะอูดสวัสดีครับคุณลานาจากลูกทรงพลทำไมลูกๆอยู่กับแม่เหนียวแน่นขนาดเนี้ยเนี่ยสวัสดีครับคุณเดอะอูดไม่ได้เข้าไปดูเลยว่าได้กี่ไลค์กี่ love กี่กี่ดวงตาเนี่ยโอ้ยว้าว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 ขนาดวันนี้แม่ไม่ได้แหวนนะถ้าแม่แหวนน่าจะขนาดไหนเนี่ยเออแล้วเมื่อวานเนี้ยเมื่อวานนี้แม่ก็แหวนตามปกติทุกๆวันเลยนะ หรือว่าอาจจะเยอะกว่าทุกวันแต่ทำไมเมื่อวานนี้ไม่มีคน เป็นอะไรอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมอ่ะมันคาดการไม่ได้เลยจริงๆก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณลูกสมพลขอบคุณลูกบ่าวโต คุณน้องจงขานะคะ แล้วก็เอ่อน้องพวงระยาจ๋าลูกลานนาด้วยจ๋า ลูกเดอะเกียลูกลิงนะคะนี่นี่ขอบคุณนะไม่อ่านคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไม่มี เออพี่จงสวัสดีค่ะจากลูกลานนาจ๋าขอบคุณลูกพลอยเมืองไผ่ด้วยนะคะลูกมณีกับไออูด้วยนะคะลูกมันนี่มีตังลูกมันนี่มีตังน่าจะไปกระโดดขึ้นหรือยัง ไม่แน่ใจนะ เออแล้วก็ขอบคุณคุณคนบนดอยด้วยจ้าคุณบนดอยนะคนบนดอยนะคะสิบเอ็ดล้านดวงตาจ๋า อ่านถึงไหนละอ่ะยังอยู่เลยลูกมันนี่ แม่นึกก็ไปขึ้นแล้วนะพากรไปกระโดดขึ้นแล้วนะใครเป็น เอฟ ซี ของพากรก็ตามสบายเลยนะจ๋า สวัสดีคุณลานาจ๋าอยากเที่ยวทุกที่นะคุณมะกอกสามตะกาจากลูกลานาจ๋าลูกมะกอกยังมาอ๋ออยู่แล้วอยู่อยู่อยู่ ยาทวดผมก็ชอบล่าสัตว์แต่ต้องเป็นสัตว์สองเท้านะคะนะนะนะเออจะไปล่าใครก็ไปเลยขอให้มีความสามารถแล้วกันถ้าไม่มีความสามารถแม่ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะจ๊ะ
เกิดลงพ้น
นะคะ
บ่ลืมถิ่นที่จากมาเกาะปากนาภูผาไฟ